สวัสดีทุกคน อยากดูห้าคลิปรวดกันมากใช่ไหมเนี่ย ถามจริง แต่ห้าคลิปนั้นคือกูต้องลงทั้งเสาร์กับอาทิตย์ ก็รวมกันเป็นสิบนะก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมกดใครนะครับ ไปเลย โอเคนะ วันนี้ก็ขอสองนาทีเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนั่นแหละ ไม่กูรอเลยกูไม่เปิดให้ฟังหรอก เอาคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปที่สองของวันนี้ก็น่าจะลงประมาณตอนเที่ยง แล้วไปลงตอนเย็นรัวเลยไหมอ่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมอยู่ไหนนั่นเนี่ย ซึ่งมันก็จะค่อนข้างติดนะนะอ้าวกวนตีนเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออ โอ้บักที่อะไรเออไหนไว้ใช้ตู้ดี อ้าวกดผิดเอ้ย เออเนี่ย คิดว่าไม่อยากเอาอ่ะไม่อยากเอากูสะสมเพชรดีกว่าทุกคน เออผมว่าเราต้องไปไหนดี เออแล้ว ผมว่าผมจะสโลเข้ามาแล้วเอานัตสึออกไปก่อนนะ เราเวล ยี่สิบแล้วค่อยเอานัตสึกลับมา <laughs> ทำไมมันห่างกันอย่างนั้นน่ะ โคตรนานเลยเกิน เออ เนี่ยมาเมื่อ โอ้ น้องผมเป็นเชี่ยอะไรก็ไม่รู้พูดอยู่น่าอย่าเสียงเยอะอย่าเสียงดังกูพูดเบาจะตายเหี้ย ไว้ นะทุกคนนะ อันนี้ผมก็ได้วางเอ่ออะไรนะ อิตาลียูจิเออ มันปลาอะไรไม่รู้ลูกเล็กอะตอนเริ่มเรื่องใช่ไหม แบบปลาแบบนั่นเลยอะใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละเออ ปลาแบบนั้นแหละ เอ้ยหลุดเอ้ยโยมนมันหลุดอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันหลุดได้อ่ะ ไอ้มันไม่หลุดว่ะทุกคน อ้าวไอสัตว์กูเพิ่งพูดไปเฮ้ย แล้วมันแล้วผมก็อัพอิตาลียูจีไปคันสีฟ้าแล้วมันก็ปาไกลขึ้น แปลก เอาไว้กดไปโอ้ เอออันนี้ กดผิดอีกแล้วกู อาบูมา ใช่ไหมมันคือบูมาใช่ไหมบอกกูทีใครก็ได้บอกกูที อับบูมาตั้งสามตัวสามหัว เอ่อ ก็ขึ้นสีเขียวไปแล้ว อ้าวแล้ว ยูจีผมก็ขึ้นสี สีอะไรวะน่ะ สีแดงใช่ไหมตะกด <laughs> เออผมก็จะ อืม เดี๋ยวสองคลิปแรกผมจะไม่ใส่เพลงแล้วกันนะ อาจจะไม่ใส่นะ แต่คลิปนี้ไม่น่าใส่ เออ แต่คลิปนี้ผมไม่ใส่นะทุกคน คลิปนี้ผมไม่ใส่ สรุปไม่ได้ใส่ทั้งห้าคลิปเลย ควาย ผมว่าผมโดนด่าตายแน่เลยทุกคน อย่าด่าผมนะ เออ โอ้ทุกคนเอ้ย แต่ผมอ้าวแล้วมาอ้าวอ้าว ตังค์ไม่พอ ไม่พอสามพันเก้าไง ตังค์มันน้อยเกิน อ้าว อัพแล้ว ขึ้นก็สีม่วง แล้วตอนนี้ก็ไปอัพ บูมาแหละ บู บูมาแหละ ใช่ไหม บูมาแหละ ใช่ไหม อืม มันเขียนว่าดอกไม้ บูมาแน่นอน ไม่รู้ ไม่รู้ เพราะกูรู้ ไม่รู้ หรือว่ากูรู้ กูไม่รู้ กูพูดไปงั้น อ้าว บู กูจะเรียกมันบูมาแล้วกันนะ ทำตังได้เหมือนกันแหละ ตอนนี้บูมาผมก็อัพ เกือบเต็มแล้วนะ เต็มอะไรเราเฮ้ยเต็ม โอ คลิปแรกเอาสักสิบ สิบ สิบ สิบต้นต้นไปอะ สิบสองนาทีนะ เออ เอาไปเลยสิบสองนาที อืม เอ่อ ตอนนี้ เอ้ย มึงเบาเสียงดิ เออ ทุกคน ผมอัพ อัพยูจิขึ้นขั้นสีทอง อัพบูมา สีแดงสามตัวเป็นสีแดงสองตัวกับสีม่วงหนึ่งตัว อ้าว อ้าว แล้วผมก็ยังลืมอัพเนี่ย อันนี้คือแบบ อืม เพิ่งตื่นด้วยนะ คือตอนนี้คือผมเพิ่งตื่นนะ มันก็เลยตอนนั้นที่ผมอัดคลิปมันเพิ่งตื่นจริงๆอะ แบบตื่นสายชิบหายเลยวันนี้ ตื่นตั้งแปดโมง อืม อืม แอบตื่นมา ถอดสายชาร์จออกมา หยิบโทรศัพท์ออกมาปุ๊บ ไป เข้าห้องมาอัดคลิปเลย <laughs> ทำไมทุกคนถึงอยากดูคลิปรวด แค่เสาร์อาทิตย์ห้าคลิปอะมันได้สิบคลิปก็จริงแต่ว่ามัน เออ มันก็คุ้มจริงอะนะ เอ้ย แต่ไม่มันคือการทรมานกูนะเนี่ยเฮ้ยทุกคน มันจะไม่ผลเป็นไงกูก็เอาตามเอาเอาเออที่อัพหายอีกเมื่อกี้โอ้ แล้วแล้วบูมาผมก็ขึ้นสีม่วงแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะหกหกหกนาทีแล้วแหละใช่ไหม คลิปผมอัดไปประมาณสิบสองนาทีนะผมผมคิดว่าคิดว่าน่ะ คิดว่าใช่ประมาณสิบสองนาทีสิบสองนาทียี่สิบห้าวิ จุดศูนย์จุดหนึ่ง จุดจุดหนึ่งวิใช่ทุกคนได้ยินไม่ผิดหรอกจุดหนึ่งวิ อืม เอาเอาเอาขึ้นไม่ได้โอ้ มันขึ้นไม่ได้ขวย เออขอดูทีขอดูหน่อย เออทุกคนนะ เอามันยังอัพไม่ได้ เท่าไหร่วะมองไม่เห็นเลยสี่พันนะครับฟู จะเปิดเสียงดังกันละไอ้เหี้ยหูแตกแน่เลยแต่คงไม่หรอกมั้ง เฮ้ย เอาลืมมาร์ครูได้ไงโอ้ เออทุกคนผมว่านี่มันแบบ ไอ้เชี่ยนี่แม่งก็บอกแต่กูอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังมึงอะเบาเสียงไอ้เสิร์ช โอ้ยนะ เอาเอาแล้วมันก็ยังก็อ่ามันถึงการสโลว์แล้วทุกคนเนี่ยก็สโลว์ไปเลย เออไอ้รีเจนตอนแรกที่ผม ชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยมันตัวละครอะไรกูยังไม่รู้เลย มันก็ก็ต่อไปแล้วโอ้กูอยากนอนต่อจังเลยมาทุกคน มันคือมันคือตื่นแปดโมงผมได้นอนแค่แปดชั่วโมงเองนะ คนนอนต่อได้ไหมเนี่ยลองคิดดูนอนต่อตื่นเที่ยงอะไรเงี้ยได้ไหม ไม่ได้เออไม่ได้ ผมว่าผมลงคลิปนี้ผมก็ต้องไปอัดต่อจะอัดอะไรดีอะ เออจะอัดอะไรดีอะทุกคนนะ อัดอะไรดีเอ่ย อัดอะไรดีเอ่ยอัดอะไรดี เออ เออ คิดออกแล้ว The Mimic EP สองไหม <laughs> ไอสัตว์เดี๋ยวไม่เอาพอแล้ว เออไอ้แล้วตัวไหนดูดิ อืมตอนนี้เราก็ว่าอ้าวกูลืมขายบูหมานี่มา โอ้กูว่าอยู่ทำไมตังค์มันไม่ค่อยมีเลย โอ้ยแหลก อือ อ้าว อ้าวแล้ว back to lobby เลย ใช่ไหมมันเขียน back to lobby ใช่ไหมกูไม่ได้อ่านด้วยสิเฮ้ เออทุกคนผมอยากกลับบ้าน ตอนนี้กูอยู่บ้านก็ แต่กูอยากเข้าห้องนอนไม่สิกูอยู่ในห้องนอนนี่หว่า เอ๊ะ เออช่างมันเถอะ อืม ผมว่าเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราไป สุ่มไอ้นี่ ตัวลักกี้แล้วกัน เงียบ ผมก็จะสุ่มไปเลยนะอ่า
เอาให้
อ่ะสุ่มไปเลยแล้วกันไม่มึงออกไปดิ ให้ไม่ได้ยินเสียงนะเออให้ไม่ได้รู้ตัวเราก็ได้ epic มา epic มา ได้ epic มา โอ้ย มันเป็นตัวอะไรอะ slow ได้ไหมอะถ้ามัน slow ได้ก็บอกผมได้ อืม มันแบบใช้ดีหรือเปล่าเก่งหรือเปล่า บอกกูดีกูไม่รู้เชียอะไรเลยเก่งหรือเปล่าบอกกูหน่อย โอ้ยมึงก็อย่าเอามาเบียดกูนี้โอ้ย อืมเอาเข้าไป เอาเข้าไป เล่นเชียอะไรก็เล่นไปเลยสัส เอ้ย อ้าวไอตัวนี้ผมมีตัวเดียวอ่ะกูไม่รู้ โอ้เอโอเค อืม อืม ก็ทุกคนผมว่าเราก็น่าจะต้อง ลากันเพียงเท่านี้แหละนะ แต่ขอลบตัวละครกันนะ เออ โอ้ยอย่าเสียงดังโว้ยเล่นเชี่ยอะไรวะ ดูนะทุกคน อ่าอืมอืมอืมลบดีไหมวะ ลบดีไหมอ่ะลบลบลบดีไหมทุกคน เออขอที่พลังกันอืมจะได้เกยกัน อืมจากที่ดูมาแล้วเนี่ย ตัวข้างบนเก่งกว่านะ เออ บอกว่าข้างบนเก่งกว่าข้างบนก็ต้องเก่งกว่าโอเค ไปเลยเออหายหมดเลยแล้วตังก็ขึ้นมาเป็นหกพัน อยากสกิลอยู่นะแต่กูไม่มีตังค์นะทุกคน อยากสกิลจังเลยแต่มันไม่มีตังค์อะฮะ โอเคทุกคนอ่ะผมปิดคลิปตรงนี้แหละเออใกล้ๆเลย อ่ะ ที่เดิมนะอ่ะบ๊ายบายทุกคนมาละ